หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด้
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูสวยค่ะ
ครูสาวค่ะ ค่ะ
เมื่อวานเด็กๆก็ได้รับทราบแล้วใช่ไหมคะว่ากลางวันมีอะไรคะครูส้ม
มีพระอาทิตย์ค่ะ
กลางคืนมีอะไรคะครูสาว
มีดวงจันทร์ค่ะ
เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่ากลางวันมีพระอาทิตย์นะคะ กลางคืนมีดวงจันทร์ค่ะ วันนี้คุณครูทั้งสามคนนะคะจะพาเด็กๆมาระบายสีรูปภาพนะคะ กลางวันกับกลางคืนนะคะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ แต่ก่อนที่จะไประบายสีรูปภาพนะคะ เด็กๆมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะครูสาว
ค่ะ รูปภาพกลางวัน รูปภาพกลางคืนนะคะ
ค่ะ
รูปภาพกลางวัน รูปภาพกลางคืนค่ะ
ค่ะ
สีค่ะ ใช้สีไม้ก็ได้ สีเทียนก็ได้นะคะ
ค่ะ รู้จักอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ ถ้ารู้จักแล้วไปเลยค่ะ เราไประบายสีรูปภาพกลางวันและกลางคืนกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ้ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปไปไปก็คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้นะเขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ้ยเจ้าลมพัดไป
เป็นยังไงกันบ้างคะ ของครูสวยค่ะ
ค่ะของครูก็เสร็จแล้วค่ะ ของครูสาวก็เสร็จแล้วนะคะ
วอนสายลม
โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการระบายสีกลางวันกับกลางคืนของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งไฟล์รูปภาพเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ปริ้นได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งรูปมาให้ครูดูด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูสาวค่ะ
ครูสวยค่ะ
ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วย